ของกินลำอยู่ตี้คนมัก ของฮักอยู่ตี้คนเปิงใจ สวัสดีหนีห่าว สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกค่ะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ Home Story นะคะ วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของกล้วยค่ะ กล้วยเป็นไม้ล้มลุกนะคะ กล้วยมีหลายสายพันธุ์หรือว่าหลายชนิดค่ะ บางชนิดไม่ออกหน่อ กล้วยมีใบแบนยาว ก้านใบตอนล่างเป็นกาบหุ้มลำต้น ออกดอกปลายลำต้นคือปลี มีลักษณะยาวเป็นงวงค่ะ กล้วยมีลูกเป็นหวี รวมกันเรียกเครือ กล้วยบางชนิดมีลำต้นคล้ายต้นปาล์ม ออกใบเรียงแถวทำนองพัดคลี่ เรียกกล้วยพัดละค่ะ ต้นกล้วยมีดีทุกที่ในทุกส่วน ส่วนรากและลำต้น ใช้รักษาผิวหนังที่ถูกแดดเผา ใช้ในเรื่องของแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก รากของกล้วยตีบ ต้มดื่มแก้ร้อนในได้ดีค่ะ ส่วนลำต้นเทียมกับว่ากาบของต้นกล้วย คุณสามารถทำเชือก ถักทอได้ประโยชน์นัก ส่วนผู้ที่รักสัตว์หรือเลี้ยงหมู กาบต้นกล้วยใช้ทำอาหารให้หมูได้ นอกจากนี้ กาบของต้นกล้วยส่วนใน เรายังสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารรับประทานได้ ไม่ว่าจะเมนูแกง เมนูห่อนึ่ง สำหรับใครที่ผมร่วง เปิ้นว่าฮือคั้นน้ำของต้นกล้วย ทากันผมร่วงและเร่งให้ผมเกิดขึ้นใหม่ได้โวยอีกด้วย ส่วนใบของต้นกล้วยมีประโยชน์มากมาย ใช้แทนถ้วยชาม ห่อนึ่งห่อขนม ทำกระทงทำบายสี ใบกล้วยอ่อนอังไฟพอกส่วนที่เคล็ดขัดยอก ลดบอบช้ำได้ดี นอกจากนี้ ใบกล้วยยังสามารถห่อผักเพื่อเก็บรักษาความสด เพิ่มความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนต่อไปคือส่วนดอกหรือว่าปลี ส่วนนี้นิยมนำมารับประทาน ทานสด นึ่งทาน เป็นผักเป็นแกล้ม แนมอาหารอื่น มีประโยชน์อร่อยล้ำด้วย หรือจะนำมายำมาซ่า นำมาแกงใส่ปลา หรือจะนึ่งห่อหมก หัวปลีบำรุงน้ำนม ต้มหรือคั้น เอาน้ำทาน ลดน้ำตาลในเลือด แก้เบาหวานได้ดี บำรุงโลหิตได้ดีก็หัวปลีนี่ละค่ะ ส่วนสุดท้ายคือผล ทานได้ทั้งอ่อนและผลแก่ ผลดิบตำได้ ตากแห้งกิน แก้ปวดท้องได้ดี ทำขนมอย่างกล้วยฉาบหรือทานตอนสุกสดๆได้เลย ผลกล้วย ลดท้องผูก กล้วยสุกไม่งอมรักษาโรคท้องเสีย กล้วยสุกงอมเป็นยาระบาย ขยายส่วนถนอมอาหารไว้ทานเล่น เป็นกล้วยตาก อร่อย ล้ำ ล้ำค่าด้วยประโยชน์ค่ะ เรียกได้ว่าปลูกกล้วยหนึ่งต้น ประโยชน์มีมากล้นคุณค่ามากมายแน่นอนนะคะ ส้าปลีหนึ่งเมนูวันนี้กับ Home Story อาหารพื้นบ้านล้านนา หยิบมาฝากคุณคุณ ทั่วไทย ทั่วโลกค่ะ ส้าปลีมีส่วนประกอบหลักคือปลีกล้วยนะคะ ตามด้วยหมูบด หอมแดงซอย กระเทียมสับและน้ำมันพืช ทั้งหมดนี้คือส่วนผสมหลัก ต่อไปคือเครื่องซ่า สิ่งที่เราต้องเตรียมคือพริกขี้หนูแห้ง กระเทียมหอมแดง ข่า ตะไคร้ กะปิและเกลือ โขลกรวมกัน เรียกพริกซ่า วิธีทำส้าปลีเริ่มจากหนึ่งแกะเอาส่วนอ่อนของหัวปลี หั่นฝอยแช่เกลือ สะเด็ดน้ำรอท่า ต่อไปเจียวหอมขาว หรือกระเทียมให้หอม ใส่เครื่องซ่าที่โขลกไว้ ผัดจนหอม ใส่หมูสับ ผัดต่อจนสุก รอท่าให้เย็น ขั้นตอนที่สาม นำปลีที่สะเด็ดน้ำคลุกกับส่วนผสมหรือเครื่องซ่า เติมหอมแดงซอย โรยหน้าด้วยผักชีและต้นหอม กระซิบนิดนะคะ เครื่องซ่าต้องพักให้เย็น ปลีจะได้ไม่ช้ำค่ะ ส่วนหัวปลีหากเป็นปลีกล้วยป่า อร่อย ลำไม่ฝาด ทั้งหมดนี้คือกล้วย ประโยชน์ของกล้วย และหนึ่งเมนูอาหารพื้นบ้านล้านนา ส้าปลีค่ะ หนึ่งเมนูจากกล้วย ลองเนี้ยลองทำพอนะคะ ทั้งหมดนี้คือหนึ่งเรื่องราวจากเรา Home Story ฝากถึงคุณคุณทั่วไทยทั่วโลก หากผิดพลาดประการใด ขอสุมาอภัยแก่เราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสดับรับชมเรา เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ